เพื่อนโดนอุ้มไปจับไปถ่วงในบ้านแล้ว
เคสนี้ไม่ใช่เคสล่อนะเคสนี้ไม่ใช่เคสล่อ
ได้ได้ได้
อยากย้ายวัวที่ขโมยมาขังบนบ้านไหมตั้มทีละสองสามชั่วโมงไม่อยู่ในห้อง
ได้เหรอ
เพิ่งระเบิดเองเราเพิ่งระเบิด
บ้านระเบิดเพิ่งระเบิดนะประตูบ้านเพิ่งระเบิดนะ
ไม่ร้องนะเดี๋ยวกูซื้อขนมไปให้ฟ้าให้กินเลยเนี่ย
เอาเลยอันนี้ที่ลุงเนี่ยอาแปะเอาดิ
ไหนอ่ะ
เอาหมอ
หมอไอ้สัตว์
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ถ้ามันขึ้นเขากูตามไม่ทันแล้วเอาแบบ
ไปแล้ว กำลังไปนครปฐม
เนี่ยใครขโมยรถหลานกูเนี่ยมึงถามมาดิเฮ้ยใครขโมยรถหลานกูเนี่ยอาแปดหลานกูเนี่ย ใครขโมยรถหลานกูเนี่ย
คนขโมยไม่เข้าตู้ครับ
ไม่ได้เข้าแน่ไรสัตว์
อยู่หน้าตู้
รถใครว่างมารับผมหน่อยครับ
เขื่อน
มึงมาทำอะไรอ่ะ
อยู่ตรงเส้นเขื่อนเส้นเขื่อนเส้นเขื่อนเคสหนึ่ง
แล้วนะครับ
ศูนย์เส้นเขื่อนของไอ้บ้านคนรวยอ่ะ
ไอเคสแก้บ้านนี่หลุดไปใช่ไหม
โอ้ได้แบ่งแบ่งขนมไม่กินนะโอ้โห กินไหมกินไหมกินขนมไหม
ขอให้แจ็คชนะทุกฝ่ายนะครับ
ลุงผมไม่ได้ร้องไห้ฟูมฟายลุงผมโมโหแบบแปลงร่างเป็นอัลทูล่าอะไรเงี้ย แล้วผมโดนลุงด่าอีกโอ้โหทีนี้
เฮ้ยใช่เบอร์เกอร์
ตลอดแตก
เฮ้ยเบอร์เกอร์ใช่ป่าวะไม่ใช่หรอ อะไรนะ อะไรนะมึงว่าอะไรนะ
ผมโดนลุงด่าด้วยไง
ด่าว่า
ผมเลยยิ่งแบบโอ้โห ไม่รู้จะเอาความโกรธนี้ไปลงที่ใครลงที่พวกแม่งเลย
ก็มึงกระโปกอะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ลุงไม่ได้เห็นผมแน่ผมพร้อมจะไปเป็นแท็กซี่แบบเต็มกราฟแน่ๆ
ก็มึงกระจอกไอ้เหี้ยปล่อยรถให้หลุดกูเนี่ยขับมากูไม่เคยใช้สามสี่หลุดเลยนะ มีแต่มึงไอ้เหี้ย
โอ้โห ยิงหรือเปล่าวันนั้นผมยังไปตามช่วยรถลุงอยู่เลย
ไม่มันหลุดมันหลุดไม่กี่ครั้งกูว่ากูนับหัวได้เลย โอ้โหนะเซอร์โอ้โหไม่เอาไม่เอา
ผมไม่ได้จะร้องไห้ลุง
แต่แต่เสียงมึงร้องไห้ไปแล้วกูรู้นิสัยมึงตอนนี้มึงนั่งร้องไห้อยู่
โอ้โห หมดแล้ว
โอ้โหเซอร์โอ้โห เดี๋ยวแบ่งขนมให้กินไม่เอาหยุดร้องหยุดร้องหยุดร้องเข้าใจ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 
ผมเดินกลับบ้านแล้วนะลุง
จะเป็นเด็กขี้แงดิ
ผมเลิกงอนลุงแล้วเนี้ย
อย่าเป็นเด็กขี้แงดิไอ้สัส
ลุงก็แบบ ลุงเข้าใจหัวอกผมไหม
<laughs> เข้าใจก็เข้าใจนี่ไงก็โอโออยู่นี่ไงรูปหลังอยู่รูปหัวอยู่นี่ไงโอโอ
มันร้อน ลุง อ่ะลุงลุง ลุงย้อนกลับไปเหตุการณ์มิตรที่ขโมยรถลุงอ่ะไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่เอารถกูมาคืนกูตีให้มึงเลิกเราย้ายประเทศเลยนะไอ้สัตว์
เออ ก็มาตอนนั้นไง
ตัวเองยังเป็นตัวเองยังเป็น
ก็นั้นมัน
ใช่ไหม
ก็มาตอนนั้นไง
แล้วคือมา คือตอนนั้นน่ะมันเอาลุง
ก็มึงโง่เองไงก็ตอนนั้นมึงโง่เองแต่ตอนนั้นกูพลาดไง
ไม่ฟัง ฟังสิ ตอนนั้นลุงอ่ะโดนโดนโดนแบบในทีมไฟท์อ่ะอย่างพอเข้าใจได้ไอ้เหี้ยนี่แม่งมาเอาอย่างถ้ำเสือ มันยิ่งร้อนอ่ะลุงเข้าใจปะ
ไม่ร้องดิไม่ร้องดิ ไม่กูแค่บอกมึงอย่าร้องไห้เฉยแค่นั้นเอง
ไม่ได้ร้องตอนเนี้ยจะ
ก็มึงร้องอ่ะก็กูรู้นิสัยมึงอ่ะไอ้เหี้ยว่ามึงแบบถ้ามึงเสียงแบบเนี้ยมึงร้องไห้อยู่ ก็บอกว่าหยุดร้องไห้นี่ไงจะอะไรขนาดนั้นแค่รถคันเดียวเอง
นี่ลุงแกเข้าข้างผมนะตอนเนี้ย
ไม่ไรมึงเนี่ย ประจำเดือนไม่มาเหรอ อะประจำเดือนไม่มามึงอะ
อะ ใคร
มึงไง
ผมไม่ได้เป็นอะไรผมแค่หงุดหงิดผมรักรถแล้วผมแล้วมันเป็นรถลุงด้วยไง
ล้างรถที่อะไรรถมันถ้ามึงล้างรถจริงรถมันก็ไม่หลุดหรอกไง
ไอ้เหี้ยเอ้ยนครบาลมึงนี่นะสรรหาได้ละเรื่องจริง มีไอ้สมบีเป็นไอดอล
ทำไมวะ
ก็ไอ้สมบีเน้นรถไอ้แจ็คอาร์สิบอย่างเดียวเลยอะตอนนั้นอะ
อ๋อ สีใกล้เสร็จแล้วเซิร์กเดี๋ยวไปรับสีน้ำเงินต่อ
รถลุงอะ
อืมสามร้อยยี่สิบม้า
ไม่อะเอาซีวิกจะเห็นจนเบื่อแล้วรอเอาอาร์อาร์สามห้าลุงมาถ่ายรูปลงโปรไฟล์แอคสาวเนี่ย
เดี๋ยวให้ยืมขับเลย
เออเดี๋ยวผมผมลง story เลยอะ
เออเดี๋ยวให้ยืมขับวันหนึ่งเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่มีตังค์ขาย เอาแค่แบบว่าห้าเมตรพอแบบว่าถ่ายแบบเป็นแบบ
ได้เดี๋ยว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 ให้ซิ่งเดี๋ยวให้ซิ่งเดี๋ยวให้ซิ่ง
เอาถ่ายเป็นวิดีโอเคลื่อนไหวพอเอาไว้แบบ
ได้ได้ได้เอาไปหลอกเอาไปหลอกเอาไปหลอกใช่ไหม
เออเอาไปแลบแหล่คนอื่นว่าเอ้ยผมมี อาร์ สามห้าขับนะ บามีพี่ทั้งนั้น รถหลุดอีกไอ้เหี้ยชีวิตจริงรถหลุดอีก ไม่มีปัญญาใช้เนี่ยทีเนี้ย
อีสปอร์ตใกล้แล้วไอ้ทักลี่กำลังจัดตารางอ่ะแข่งสิบห้าวันอ่ะ
โหมันดีดีแล้วนะเปลี่ยน feel มั่งลุง อยากรู้เหมือนกันผมอยากให้ถึงวันเหมือนกันนะผมอยากรู้ว่าในเมืองเราจริงๆแล้วอ่ะมีกี่แก๊ง
อืม
ผมโคตรอยากรู้อ่ะ
สิบห้าวันอ่ะแข่งอ่ะ
อาจจะเจอเพชรก็ได้
จับสายยังจับว่าจะจับวันนี้แหละครับแต่รอให้ทักลี่มันประชุมกันก่อนว่าจะแบบจะจัดแบบไหน A B C D อะไรประมาณเนี้ย
ลุงลุงแล้วแล้วสมมติว่าเราแข่งอีสปอร์ตแล้วเจอเราเจอเพชรอย่างเงี้ยเรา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 ดึงได้ปะ
ไม่รู้ว่าแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
<laughs> ไม่ไม่ถามเฉยๆไงถามเฉยๆว่าเราเอามาปนกับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ ซี ได้ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงลุงครับผมขอปรึกษาเรื่องพี่บางบอลอะครับคือตอนนี้พี่สกอตเขาด่า toxic ต่างๆเหยียดคนดูพี่บางบอลเขาให้ สัญญาสัญญาครับลุงจะไม่แจ้งใบ คืออย่างนี้ถ้ามันด่าจนแรงเกินไปหรือว่านู่นนี่นั่นน่ะ คือมันก็ว่าเป็นตามกฎของประเทศนะครับ มันมันว่ากฎตามกฎของประเทศด้วย หรือว่าอะไรถ้าเราเห็นน่ะคุณไม่คือจริงๆอ่ะการโดนใบแต่ละใบอ่ะจริงๆอ่ะไม่จำเป็นต้องแจ้งใบด้วยซ้ำนะครับผมจะบอกให้ ยิ่งเป็นสตรีมเมอร์แล้วอ่ะบางทีเนี่ยไงเหี้ย <laughs> นี่ไงเหี้ย นั่นแหละในบางทีอะคุณบอกว่าอะอย่างคนเนี้ยโดนแบนใช่ไหมผมจะเปรียบเทียบให้อะไม่ใช่คนเนี้ยโดนโดนโดนใบโดนใบใช่ไหม แต่จริงๆอ่ะอะหลายคนว่าอะสกอตโดนใบไอ้เหี้ยบอลแจ้งแจ้งไปไอ้เหี้ยบางทีไอบอลไม่ได้แจ้งนะครับหรือว่าหลายๆอย่างไม่มีใครแจ้งแอดมินดูอยู่นะครับแอดมินก็ดูสตรีมเมอร์หลายๆช่องอ่ะถ้าแอดมินเห็นตรงนั้น หรือว่าส่งคลิปมาอะไรแล้วอะไรก็แล้วแต่ก็โดนใบเหมือนกันทุกคนไม่จำเป็นต้องให้เจ้าตัวไปแจ้งใบ นึกภาพออกไหมครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ ผมว่าจริงๆตัวสตรีมเมอร์น่าจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกมีแต่คนดูที่มีปัญหาซะส่วนใหญ่ไม่มีสตรีมเมอร์มาดงมาด่ากันหรอกสำหรับผมเพราะว่าสตรีมเมอร์หลายๆคนก็มืออาชีพที่ที่สูงอ่ะสูงพอไม่ผมว่าน่าจะไม่ด่า โอ ซี กันหรอกครับ อาจจะมีหลุดหลุดบ้างอาจจะมีหลุดบ้างหลุดบ้างเป็นบางกรณีนะครับ ผมผมไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าใครเป็นยังไงแต่ผมว่าผมเชื่อว่าสตรีมเมอร์มืออาชีพอ่ะเขาเขาไม่เขาไม่ด่าแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้น แต่ส่วนมากอะผมผมก็ด่านะส่วนมากผมจะชอบชอบด่าเหมือนกันแบบบางทีก็หลุดเหมือนกันแต่ว่ามันจะหลุดเฉพาะแบบ คนในแก๊งกันเองอะผมจะด่าอะไรประมาณนี้ คนในแก๊งกันเองผมผมจะจะมีจะมีด่าจะมีด่าบ้างอะไรประมาณนี้แต่ว่าด่าคนในแก๊งกันขำๆแบบสนิทกันอะไรประมาณเนี้ยเราก็มาเล่นกัน ผมก็สงสัยนะช่างนมโดนโดนอีกก็ก็ไม่มีไม่มีโหวตแล้วครับก็บินไปเลยครับเพราะว่าโดนโหวตไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ไม่มีแล้วมั้งไอ้เซิร์ฟ ทำอะไรเซิร์กี้ เดี๋ยวพวกมันปะเนี่ย พวกใดนี่ พวกไหนนี่
ครับด้วยครับ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมถามว่าพวกไหนเฉยครับโทษทีโทษทีตะกี้ขี่รถขับรถชน พี่บอกเพื่อนนี่ว่าเหลือ
พิมพ์แล้ว
มึงไปดักกันบ้างดิไอ้เหี้ย
ไม่อีกนาน
ใช่เหรอ
คนนึง อีกคนที่รู้ลาแต่อีกคนหนึ่งผมไม่รู้
รอใจตึง
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับลุง
เป็นไงบ้าง
ต้องพกปลาหมึกมาป่ะครับผมอยากเอาปลาหมึกบนหัวออก มันบั๊กมา
ปลาหมึกเหรอ
ใช่ผมอยากเอาออกมากเลยผมรำคาญ
แล้วมึงไปเอาจากไหนอ่ะ
ไม่มันอยู่ดีมันก็บั๊กเข้ามาเฉยเลยครับ
เลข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 
อ่าเลขแปดหนึ่งศูนย์ครับ
มันมันพิมพ์ว่าไงนะไอ้สกรีนอ่ะมันพิมพ์
เด็กเดินน้ำวันนี้
อะไรวะมันพิมพ์ว่าไงนะ ปอรอ
หนุ่มเสื้อดำเด็กเดินน้ำนครบาลเหรอ
โอ้ไงแบบ
เลขเลขเลขอะไรนะเลขอะไรนะ
แปดหนึ่งศูนย์ครับลุง
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหวไหม
เลื่อนไปตัวผู้หญิงแล้วเลื่อนกลับอ่ะ
โอเคครับ
เออเออเอออันนี้
อ่าหายแล้วหายแล้วเลื่อนกลับมาเออ
โอเคครับ
ชีส
อ๋อมึงกลัวโดนออกไปแล้วมึงเจอปลาหมึกพ่นน้ำมาเหรอไอ้สัตว์
ป่าปกติปกติผมไม่ใส่แฟชั่นแล้วมันแบบมันตุงดูตุงตุงหัว
มึงกลัวก็บอกไอ้เหี้ย
ลุงครับผมไม่เจอหรอกอย่าเจอเลยลุง
กูเจอมึงอยู่แล้วกูบอกเลย มึงไม่ต้องกลัว
ลุงไปหาไอ้นี่ดีกว่าไอ้หัว
เมื่อไหร่พวกมึงจะมุดหัวแล้วมึงหายไปไหนไปอยู่ในรูไหนกันเนี่ยฮะมึงเพิ่งออกมากันเนี่ยเอาดี
ๆฮะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันลุงผมเข้า
ผมไปอยู่กับอาตีมาอะไรเงี้ย
ๆใช่เหรอ
ผมอยู่กับครูพิงค์อะขับชิวเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงสองสามวันก่อนเนี่ย
มันไม่ไม่ค่อยเข้าดึกนะครับ
ใครใครเรียกหรือเปล่า
อืม
เพราะว่า
เปล่าเปล่าผมบอกครูพิงค์ขับชิว
น่าจะติดแบบโอ โอซีอะไรกันแน่ติดข้างนอกกันด้วย
อืม อะไรก็เอะอะใจอ่อนผมคุยกันแบบปกติไอ้เหี้ยไม่ได้โกรธเกลียดกันกระทั่งคือเราเล่นเกมในก็ก็อยู่ในเกมนึกภาพไหม
สี่เดือนแล้วครับ
เออเวลาแบบที่มันไม่ใช่แบบเนี้ยเราก็ไม่สมควรที่จะบัฟไงเราก็แบบเล่นปกติธรรมดาแต่ว่าเวลาตีกันบัฟกันมันก็เป็นอารมณ์อารมณ์ของเราอะ อย่างที่ผมบอกผมเล่น <coughs> ผมเล่นเกมผมไม่ได้โกรธเกลียดใครชีวิตจริงตั้งหน่อยไอ้เหี้ยไม่ได้แค้นฝังใจถ้ามันขโมยรถกูก็ว่าไปอย่าง แค่เกมทุกคนต้องแยกแยะให้ออกนะครับ เพื่อนโดนตรงนั้นหอบไป น่าจะไปรับเพื่อนน่าจะโดนอุ้มไปเลยอะตรงนั้นอะ เจอปะ
หิวไปแล้ว
เซิร์ฟมึงหลับเหรอ
ไม่หลับก็อยู่กับลุง
ไม่เรื่องนี้ผมไม่รู้อ่ะ เรื่องนี้ผมไม่รู้
คนโดนอุ้มอ่ะ แพ้เขาจะท่าเนี่ยไปดักจุดแล้วโดนเขาตบเนี่ยบนบนข้างบนอ่ะ
น่าไปดักจุดแล้วโดนเขาตบ
ใช่ใช่
อ๋อไฮเวย์บนไฮเวย์
ถ้าดักตึกเขียวแน่เลยลุงโดนโดนข้างบนอ่ะ แต่ตำรวจอยู่ใกล้อยู่นะ
ใครเอ๋อบ้างอ่ะ
เราเหรอ
ไม่ใช่นั่นอ่ะ
ไอ้นี่เอซีกับดันมันมันซัดกัน
ไม่ไม่หมายถึงดามอนเฮดหรือใครเอ๋ออะ
ดันมันเฮดเออบานเลย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่มันซัดกันมันซัดกันเละเลย
ไอบอลไม่มาเหรอไอบอลมายัง
ไอบอลมานี่จะเพิ่งจะเอ๋อเลยเนี่ย
ไอบอลเอ๋อ
กันหลายคนนะเนี่ยกำลังเอ๋อกันเลยเนี่ย ถ้าโดนในบ้านกันละมั้งผมว่า ลุง mark เลยเดี๋ยวผมบอกจุดให้ลุง mark เลย
ใช่คนนี้เปล่า
คนที่มาสวยนะลุง
ตำรวจมันชอบแบบ
นะ
ขวาง
อันนี้มันห่อศพนะเราเปนะ
ตำรวจเวลามันจะแบบเหมือนมาสกัดอ่ะ
ยี่สิบนาทีอ่ะ
เฮ้ยบอล
มาสบู่ด้วย ว่าครับลุง
ยังไงเนี่ยพวกมึงอ่ะ
ลุงครับผมขอคุยกับลุงส่วนตัวหน่อยได้ไหมอ่ะ
ว่า
อันนี้ทั้งหมดครับขอพูดหน่อยได้ไหม
เรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับผมไม่รู้ผมจะทำยังไงดีอ่ะ
ทำยังไงหมายถึง
มันมัน มันมีหลายเรื่องที่มันแบบออกนอกไปแล้วอ่ะ
อืม
ไม่มีเลยกูไม่มีเลยเลย
แล้วผมไม่อยากเล่นแจ้งด้วยอ่ะลุง
มัน
อย่างเมื่อกี้ที่เขาด่าพ่อผมไม่ได้แจ้งมันมีหลายเรื่องครับ
โดนไปแล้ว อ่ะว่ามาว่ามาว่าเอาคุย
มันก็มีบางคนในในในแก๊งในแก๊งในแก๊งผมก็ น้องมันมีน้องอีมันมีเพื่อนผมอีกคนนึงก็แบบมันเพิ่งมาตีมใหม่อ่ะแล้วก็มีคนนึงสกอตอ่ะตอนนั้นเหมือนบัฟว่าคนดูกูสามหมื่นแบบอะไรสักอย่างเนี่ยแบบเหยียดคนดูอ่ะอย่างนี้มัน มันแบบทำร้ายน้ำใจมันเกินเปล่าครับ
อ่าเอางี้
แต่ผมไม่อยากเล่นแจ้งใครแต่ว่าเหมือนเขาอ่ะจะเอาผมแดงให้ได้เลย
ฟัง
ให้ใส่บินเลยใช่ไหมครับ
มึงเล่นตามเกมของมึงไปเว้ยมึงแค่เล่นอยู่ในเกมอ่ะ
ครับ
มึงแค่มึงก็เล่นแค่อยู่ในเกมเว้ยคือมึงไม่ต้องไปอะไรข้างนอกต่อให้เขาจะยังไงกับมึงบัฟเรื่องคนดูหรือว่าอะไรคือเขาพูดเลยเหรอ
พูดเลยครับกฎหมายมันมีคลิปผมผมอ่าน้องมันเป็นน้องผมไม่ใช่ผมนะผมเพิ่งมา
โดนอยู่แล้วถ้าสมมติ
ไอ้สามหมื่นนี้หมายถึงที่ไหน
ป่า
หารหารแปด
เฮ้ยไอ้หนุ่ม
ไอ้หนุ่มจะไปคิดให้เขาทำไมล่ะ
เขาด่าด่าด่าใส่ส่วนส่วนผมผมไม่ได้อยากคือผมแค่อยากถามลุงว่าผมควรแบบเอายังไงดีอ่ะผมไม่อยากประวัติซ้ำรอยเหมือนตอน อาร์ พี แล้วคือผมแจ้งไปผมมันมันไม่ไม่คุ้มอ่ะมันไม่มีอะไรได้เลย
ไม่ไม่แค่อย่างนี้
ไม่ได้เลย
ฟังฟังฟังถ้าเรื่องแนะนำนะ เขาจะบัฟมึงยังไงก็แล้วแต่มึงมึงเกลียดใช่ไหมมึงเกลียดที่เขาดูถูกใช่ไหม
ไม่ครับ
ไม่ไม่ไม่
แต่แต่น้องผม
อ่าแต่มึงไม่ชอบถูกต้องไหมไม่ชอบมึงก็มึงก็อย่าไปทำเหมือนเขาดินึกภาพไหม
ถูก
ผมไม่ทำ
สิ่งใดที่มึงไม่ชอบมึงก็ไม่ต้องทำเหมือนเขามึงก็เล่นตามเกมของมึงไปเราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรแค่นั้น
ถูกถูกก็อินเกมไปอ่ะ
อินเกมไป
คือผมไม่ต้องแจ้งเลยใช่ไหม
ไม่คือไม่ฟังอะไรอะไรที่ไม่ไม่ต้องแจ้งอ่ะยังไงมันก็ถึงหูแอดมินอยู่แล้วต่อให้มึงไม่แจ้งคือแล้วมันผิดกฎประเทศอ่ะยังไงเขาก็โดนแล้วใครมานั่งรถกูวะไอ้เหี้ย
พี่วันไอดีอะไรพี่วัน
ไอ้เหี้ยมัน
เหี้ยพวกเขาไอ้เหี้ยพวกขโมยรถนี่ไอ้สัตว์ตายห่าไปไอ้เหี้ย
ครับลุงงั้นผมไม่เป็นไรแล้วกันนะครับ
ไม่คืออย่าไอ้เหี้ยไอ้กูแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงวันเรื่องเรื่องแบบดูถูกอะไรแบบเนี้ยไอ้เหี้ย ก็
เพราะอาหารล่ะ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้อง
อาหารไม่มีพี่
ผมยังไม่ตั้งแต่ผมเล่นกับเขามาผมยังไม่ได้หลุดอะไรแบบนี้เลยนะครับ ผมตอนนี้คือผมผม นั่นแหละลุงผมไม่อยากให้มันบานปลายแบบนี้ถ้าจะเล่นก็เอาสนุกดีกว่าเหมือนพี่แชงเนี้ยเป็นคนเดียวที่แบบเล่นแล้วแบบไม่ไม่มีอะไรเลยแบบเล่นดีสุดๆแล้วอะ
มันก็ต้องมีคนทั้งดีกับคนที่ไม่ดีเว้ยนึกภาพปะ
ต้องให้พี่แชงเตือนพวกเขาอะ
ใช่ต้องบอก
ไม่งั้นมีมาเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเป็นสงครามใบเอานะครับ
แต่นี่มันประเด็นมันไป โอ ซี ไปแล้วมันมาดูถูกมันก็ไม่ได้ไง ประมาณ
มันก็เหยียบ
ประมาณแบบว่าคนดูเยอะกว่าอะไรประมาณนี้หรอแล้วแบบมึงอยู่สูงกว่าหรออะไรประมาณ
ใช่ครับ คนดูกูสามหมื่นคนดูกูสามหมื่นพูดอย่างเงี้ย
แรงจัด
พูดใส่มันมันคนในแก๊งผมเขาเพิ่งเขาเพิ่งมา stream ใหม่ครับคนดูเขาก็อาจจะยังไม่มีอะไรเงี้ย
ใช่ไอ้เหี้ยก็ไม่เกี่ยวกับไอ้นี่นะคือสตรีมเมอร์อะไรก็แล้วแต่คนดูสิบหลักหรือว่าคนดูแบบหนึ่งคนสองคนก็ไม่ก็ไอ้เหี้ยเขาเพิ่งเริ่ม
เขาก็มอบความสุขให้ทุกคนน่ะ
เขามอบความสุขไม่ว่าหนึ่งคนนั้นน่ะไอ้เหี้ยหนึ่งคนนั้นเขามีความสุขอ่ะ
มอสอาหารมอสพี่จะตาย
ใช่
ผมไม่มีครับพี่
นั่นแหละอย่างที่บอกว่าไม่ไม่ไม่ต้องไปสนใจหรอกอะไรที่เออก็เล่นตามในในเกมไป
รู้อยู่แก่ใจเว้ย
อะไร
ที่มันไม่ไม่ควรอ่ะ
ผมจะไม่ยุ่งแล้วกันผมก็จะเล่นตามเกมแต่นี่ผมผมยังไม่ได้อะไรเลยผมก็เปิดเปิดมาผมไม่ได้พูดแล้วผมก็บอกว่าผมไม่อยากแจ้งแค่นั้นเอง ผมเล่นตามเกมไปนะขอบคุณมากครับลุงผมสบายใจขึ้นแล้ว
เกมไปอินเกมไปอินเกม
ครับพี่เซิร์ฟ
เกมอินเกมไปมึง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 เปลี่ยนได้ดีเว้ยบอลจับมึงเป็นเด็กเกรียนหรือว่าเหี้ยอะไร
ใช่ใช่
ว่ามึงเปลี่ยน
มาไกลแล้ว
มึงทำให้ทุกคนเห็นคนเขาก็ชอบมึงเว้ย อะไรอะไรที่อะไรที่มึงไม่ชอบอ่ะมึงก็ไม่ต้องไปทำเหมือนเขาอ่ะอะไรประมาณเนี้ย
ครับลุง
อืม
ขอบคุณมากครับ ครับ
สู้ๆน้องชาย แต่คนขโมยรถกูไอสัตว์นรกมึงฟังไว้
ลุงมารออะไรครับ
รอพวกบอกจากตู้นี่ไง
โอ้พักผ่อนแล้วลุง
พักเฮียอะไรวันนี้มึงคิดว่ากูหยุดเหรอยากไอสัตว์เดี๋ยวกูหยุดยาว
ไม่ไปอาบไปอาบไปนอนไปอาบน้ำที่บ้านได้แล้วลุง
เออ
ให้มันสบายตัว
เฮ้ยกูสบายวันนี้กูสบายวันนี้
โอ้ลุงดูดิรถ
ร่างกาย
รถเลอะหมดแล้วไปล้างรถก่อนลุง
เฮียใครขโมยไอสัตว์แปลงมัน
เออเหี้ยไปปากทีคุยเรื่องรถหน่อยสัตว์
ไม่พวกมึงพวกมึงไม่เบื่อ
ก็อยากให้รถมันเงาไง
มึงไม่เบื่อหรอมึงเล่นลายห้องน้ำลายบันไดลาย
ก็รถมันไม่แรง
ก็ลุงดูรถพวกผมสิมันมี
ไม่แรงถ้ารถถ้าถ้ารถถ้ารถผมแรงอะผมก็เล่น
แท็กก็ยังไม่จูและให้ขับฟูเหลือเข้าบ้านปกติยังเลาะเหินอยู่เลย
แล้วดูรถแล้วดูรถกับทางเข้าบ้านเดี๋ยวผม
แต่เจอไปไอ้
ทำอะไรไม่ได้อะ
เดี๋ยวพวกมึงเจอ
ต้องเล่นอย่างนั้นครับ
ไอ้ปากถี่ได้เหี้ยพวกรถเนี่ย
อันนี้ เหมือนลุงจะเห็นใจแต่ก็ไม่
คืออย่างนี้เว้ยผมผมไม่ได้สนใจอะไรอ่ะแบบใครจะแซะใครจะว่าอะไรแต่ว่าถามถามแบบนี้มันมันเป็นการ มันเป็นการแบบว่า ไม่รู้จะพูดยังไงอะฮะ
เราไม่ reset กันเลยเหรอ
ไม่ผมสำหรับผมไอ้เรื่องแบบนี้ผมก็ไม่โอเคนะอะอย่างผมเนี่ยอย่างผมเนี่ยอะถ้าเปรียบเทียบนะ ผมก็ไม่เคยไปดูดูถูกใครนะแต่ว่ามันไม่ควรอ่ะมันมันมันไม่ควรที่จะแบบ อย่างผมอะผมมีคนดูที่ กลางๆนะกลางๆแต่ผมก็แบบ พยายามที่หา content story ในเมืองคนในเมืองผมผมก็ให้ทุกคนแชร์ story กันคนในเมืองใครเล่นในเมืองคนดูเยอะอย่างเงี้ยแค่นี้นะเว้ยผมก็ยิ้มแล้วนะสมมติเนี่ยคนดูอ่ะเขาเพิ่งมา stream ในเมืองผม
สี่เดือนละครับ
คนดูสิบคนอยู่ดีๆวันหนึ่งคนดูก็เพิ่มเป็นร้อยสองร้อยผมนี่ดีใจแทนเขาเลยนะ อะไรนะ มันเล่นลายลายบ้านอีกแล้วไอ้เซิร์กไอ้เหี้ยพวกนครบู ถามผมแบบนี้ผมแบบไม่โอเคเลยนะแบบผมเจออย่างเงี้ยผมผมก็แบบไม่โอเคนะที่เขามาพูดแบบเนี้ย ต่อให้ว่าไม่ใช่พวกไอ้บอลแบบพูดกับคนอื่นอย่างนี้ผมก็ไม่โอเคเหมือนกันนะ เราเป็นสตรีมเมอร์ด้วยกันอะ เพื่อนร่วมอาชีพอะ แล้วก็คนที่แบบรุ่นใหม่ที่จะเข้ามา stream เราก็ควรให้กำลังใจเขาที่เขาอยากจะมาอยู่ตรงนี้เหมือนเราบ้าง อืม ไม่รู้อะแต่ว่ามันอาจจะเป็น เราอาจจะเข้าใจผิดอะไรกันก็ได้อันนี้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะเราก็ไม่รู้เราอาจจะเข้าใจผิดอะไรก็ได้เขาอาจจะพูดแบบอีกอย่างหนึ่งก็ได้ก็มีส่วนอะไรประมาณเนี้ย ไม่รู้อะเราก็ไม่ได้รู้อะ
บันไดจูนอีกแล้วลุง
อ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อ่ะแล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง